ดูเหมือนกับมันกำลังล็อกเป้าหมายของคุณใครบางอย่าง
โอนดิน
ซึ่งตอนนี้คือมันล็อกเป้าหมาย
เฮ้ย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 
ล็อกเป้าหมายที่
เฮ้ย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 
มือนึง
เป้าหมายที่คิวกับพี่วิโก้
อ๋อ
มือนึงเมา
อ๋อลูกมัน
อือหือเฮ้ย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 
น่ะล็อกเป้าหมาย
เอา
ล็อกเป้า
8 ชั่วโมงน่าจะแล้ว
มากับบัว
รวมมาเลย
ถ้าว่ามันใกล้เขาก็ชวนมาถ้าบ่ใกล้เขาก็เอารถถอย
โอ้ยโอ้ยเส้นเลือด
จ้างเขา
เส้นเลือดขึ้น
โอ้ที่จะขึ้นเลย
ชมแบบไหน รถแมคโคร
แต่ลูกเคยอัน ยายศูนย์เคยมาถามไอ้ลูกเคยอันยายศูนย์แล้ว
มึงห้าม
ค่าละ300ขนาดโอนที่ดินมาเนี่ยก็ค่าละ300ซื้อดินดีกว่ามาถม
เฮ้ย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 
ตกใจ มันเห็นเด็กน้อยมันจะต้น
วัวพันนี่ฮะเร็วขึ้น